จัดไปครับ โอ้โห ดูดิ ซืบซืบ <laughs> เวอร์ป่ะ เวอร์ป่ะ ไม่เวอร์หรอก ไม่เวอร์หรอก กลับมาที่เดิมครับ สูตรเกิน สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่น Test Saver อ่าโดยในครั้งนี้เนี่ยผมก็จะลองหุ่นหลากหลาย ปืนหลากหลายเลย เริ่มจาก Harpy ครับผมใช้ Ultimate Scorch กับ Ultimate Calamity ครับ น่าจะ work นะ บินไปและใช้โดรนล็อกขาด้วย และตัวนี้ครับผม โอ้โห บัคเลโอเล่ครับ ใช้ Prisma sniper โคตรๆ ส่วนตัวผมว่าดูนอาจจะเล่นน่าเบื่อ เฮ้ย Prisma นี่แหละครับผมต้องลอง และ Phantom ครับผมใช้ Lightning ครับ Ultimate Phantom เนี่ยมันจะเป็นปืนกลางขนาดกลาง สามกระบอกเลย ถ้าตัวปกติจะเป็นกลาง หนึ่ง แล้วก็เล็ก สอง ครับผม และตัวนี้ครับ Pathfinder ใช้ Ultimate Scorch ครับ และตัวสุดท้าย Fafnir ใช้ Ultimate Scorch เช่นเดียวกัน ส่วนไททันครับผมจะใช้ Sharanga Vindicatore ครับผม sniper ระยะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร อ่า ไปกันเพื่อนไปดูกันดีกว่าว่า หุ่นเซตเนี้ยมันจะเล่นดีหรือเปล่าใน Test Server ครับผม ไปกันเลย ว้าว
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง Demon Brawler ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลย เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ
ล็อกไว้ครับ ว้าว นี่ไง นี่ อ้าว ต้องกราบ ต้องกราบครับผม เฮ้ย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  เสร็จเลย เฉินโลด้วยนะ Pathfinder ครับ ล็อกไว้ครับ นี่ นี่ โห ลงฮวบ ลงฮวบครับ ว้าว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว โอ้ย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  ไอ้นู่นเหรอ แปร ล็อกไว้ครับ เพิ่ม damage เข้าไป เสร็จครับผม โอ้ นี่นี่ ตัวนี้ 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 เออ เอา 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 มีไหม มีไหม ใครมาอยู่ไหม ตัวนี้ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ หิวเลือดก่อน โอเค เข้าเสาครับ ว้าว ตัวนี้ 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 เสาขึ้นก่อน อ่า โห เสร็จเลย เสร็จเลย โอ้ reload ครับ วาย อะไรวะเนี่ย ฮาปี้ครับ บินไหมครับ จัดมา โห กลับก่อน นี่นี่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่นะ โอ้โหแล้วมัน reload ยังไม่เท่ากันอีกอะ ทำไมไม่ทำให้มันเท่าๆกัน เร จัดไปครับ นี่มีเอลิสมีเอลิสกลางร่มม่วงอยู่เรียบร้อย assist ครับผม นี่ตัวหนึ่งมา ช็อตให้ช็อตให้ช็อตให้ครับ โอ้โหเสร็จปะลวง ไอ้นี่ครับแพ้เหรอแพ้เหรอ ล็อกดิล็อกดิ โดนไป อยู่เพื่อนเราก่อนครับ โอ้ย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  โอ้โห เออก็ไม่รอดเปล่าไม่รอดหรือมาเราเนี่ยแหละไม่รอด <laughs> เฮ้ยชาลังก้าครับเฮ้ยนี่นี่นี่เพิ่มพลังครับ ปรับปรับ นี่โอ้โหมันเด้งเลือดสู้อ่ะ เฮ้ย นู่นครับเพิ่มพลังครับ อ้าวแหลกอีกโอ้โห สองหนึ่ง เป๊ะเป๊ะ นี่ลงไปจึ้งหนึ่ง อ้าวโอ้โหดูมันแหลกดีแบบ นี่ใช้มันก็ใช้ได้นะ <laughs> ไอ้นู่นไอ้นู่นเออ โอ้โหลงหวบเลยว่ะ แต่ยังไม่ตายแต่โหชลังก้าช้าจริง เนี่ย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 เพิ่มพลังครับอ้าวหายตัวอีก โอ้โห อ่ะเอาติดติดติด โอเคเราต้องค่อยๆไป ร้อยตัวนี้มาครับเราไม่น่ารอดนะเอาจริงถ้าเกิดเราแบบมันขึ้นมา เพราะเนี่ยเราตอนนี้มันเข้าระยะปืนโค้งเขาแล้วอะ ใช่ป่ะ ปืนไฟปืนไฟโอเค แอบก่อนแอบก่อนเฮ้ยนี่นี่ครับเบสเวีย เพิ่มพลังครับ เฮ้ย อะไรวะแหลกหมดเลยเหรอไม่โดนสักเม็ดเลยเหรอ หูยไม่ได้นะ จะโดนไหมเนี่ยตัวเนี้ย นี่ไงหัวโบ๊ะโบ๊ะเลย เอาจริงดิไม่เข้าเลยจริงดิ สองหนึ่ง หายตัวอีก เออมันก็ต้องเข้าแบบนี้ดิ โอ้ย skill ชลังก้านี่มันไม่ค่อยจะ match กันกับไอ การ reload ปืนเลยว่ะ ผมว่ามันมันติดปัญหาที่ความช้าของเจ้าชาลังก้าด้วยแหละ โอ้โหลงหวบอะลงหวบอะ คือเสาเขาก็เอาไม่ได้ไง เนี่ยเน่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  ติดหมดเลยอื้อหือ ใหม่ครับสองหนึ่งเพิ่มพลังครับ เข้านิดเดียวเองเหรอเฮ้ยคือนัดที่สองไม่เข้าเลยเหรอ ปึ๊บปึ๊บ เออก็เข้านะ แปลกวะ ไอ้นี่มันคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยตัวข้างบนครับเดี๋ยวมันแดดนาน ปึ๊บปึ๊บเซฟนิดเดียว เร็ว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 ปึ๊บปึ๊บล่วงครับว้า สามสองหนึ่งไอ้นู่นหลุดแน่ๆเลยว่ะเพิ่มพลังครับ ปึ๊บปึ๊บ อ้าวนิ่ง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  เซฟ โอเค คือมันเป็นปืนที่ฮิตน้อยมากอ่ะ สองฮิตใช่ไหม โอ้โหโลขึ้นอีก สองหนึ่งเพิ่มพลังครับ อ้าวหุ่นเล็กนี่คือแรงเลยแต่พอเป็นไททันเฮ้ยไม่ได้นะ ผมว่าอาจจะต้องใส่โมดูลความเร็วแทนเหรอ สักสองอัน <laughs> เพื่อเร่ง speed มันนิดนึงนะ ตัวผมว่ามันช้ามากๆเลย อื้อหือ แบกปืนใหญ่ๆนะ โอเค เหลือคนเดียวละคือผมว่ามัน <tsk> ไม่ได้ <laughs> โอ้ย <laughs> แหมนึกว่าเราจะได้บ้างเฮ้ยเฮ้ยนี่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  ตัวแดงเลยครับ วาย โอ้โหลงหวบอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ มี reflector อ่ะใส่ตัวแดงไหมครับ <laughs> แกล้งเพื่อนอ่ะ เพิ่มพลังครับ อ้าว เนี่ยลงหวบเลยโอ้โหเฮ้ยเลือดมันเด้งน่าดูเลยว่ะ ว้าว เซตนี่ไงของพี่เองของพี่เองเฮ้ยอยู่อีกเหรอ Double kill ไปครับผม <laughs> เออ แหมถ้า reload สักห้าวินาทีก็ก็ได้นะ เอาจริงๆนะ ไม่ได้แย่เลยนะ อะไรวะ ทีมศัตรูนี่มาเต็มทีมนะ ของเรานี่ไม่ได้เลยนะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนครับผม เราต้องโยนไปไกลๆก่อน หาทางหนีทีไล่ อื้อฮือ มัน มันจะมาเบียดกันทำไมเยอะแยะวะ น่ารำคาญ แน่แน่แน่เอ้ยไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่นครับนู่นครับนู่นครับ มันไม่น่าจะโผล่มาปะหรือว่าจะโผล่มา โอเคครับโผล่มาว่ะ จัดเลยครับ โอ้ยหลบทันหลบทันเหรอโอ้โหโอ้ยมันเห็นเราแล้วแล้วคือนั่นหายตัวอีกแล้วแหมใช้โดน Seeker จังเลยนะเยอะเลยนะมันบุ๊บบับบุ๊บบับกันเลยว่ะเสร็จครับฮิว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 เนี่ยเนี่ยถ้าเกิดลานโล่งๆเงี้ยผมว่าเสร็จไอ้นี่หมดเลยอ่ะโอ้โหดูว้าวเสร็จดูนอ่ะเออดูนมันแบบจัดไปครับผมติด last stand ครับนี่นี่ครับดวดครับเรียบร้อยสุดเฮ้ยพิสมามันก็ยังแรงบ้าวะเฮ้ยอย่างนี้ก็ดีนะ <laughs> แม้ว่ามันจะล้อเร็วก็ตามแต่ว่าเฮ้ยแรงมากครับผมในระยะไกลๆอ่ะก็คือด่านเนี้ยมันคือสวรรค์ของ sniper ไงเนี่ยสุดอ่ะเน่เน่เน่เฮ้ยตัวนี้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 อ้าวอะไรของมันวะเล่นอะไรเนี่ยโอเคครับโดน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 หมดหมด <laughs> รีชาร์จก่อนโว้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 โอ้เหรอเสร็จดีครับเสร็จดีครับมันเด้งแล้วเด้งอีกเด้งแล้วเด้งอีกไอ้โน่นไอ้โน่นไอ้โน่นโอ้ยนี่ครับแน่แน่อาจะอาจะโผล่มาเปล่าโผล่มาเปล่าไอ้ตัวนี้ก็ได้มาอ้าวเสร็จเลยโอ้โถมีอีกไหมมีอีกไหมนี่ครับผมจัดไปครับโอ้โหดูดิซืบซืบ <laughs> ไอ้นู่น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 เฮ้ปึ๊บโอ้โหเฮ้ยคูรีก็ยังเอาไม่อยู่ปะว้าว assist ครับผมสูตรอะสูตรอะโหยสุดติ่งว่ะเฮ้ยมันก็ใช่ย่อยนะ อ้าว จัดไปครับ สับ <laughs> โคตรแรงเลยว่ะ เฮ้ยแต่ช้านะแต่ช้านะ เฮ้ย หายตัว Phase Shift เหรอ Phase Shift ก็ไม่รอดป่ะดู ดูทีมพี่ด้วยเยอะเลย ยังอยู่เต็มทีมเลย ตกใจตอนเปิดเกมมา เฮ้ย หายไป เฮ้ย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  เฮ้ย เราไว้ใจไม่ได้ว่ะ ไปก่อนครับ สู้ติดลาดครับ โอ้โห ไม่ได้แล้วล่ะ อุ้ยไททันเพื่อนเราเล่นไททันแล้วว่ะ แหมไอ้นี่ก็ไททันนี่ว่า จัดไปครับ เฮ้ย โว้ย <laughs> โคตรแรง คือเปิดมาเห็นเป้าอยู่ตรงหน้าเลยว่ะ จัดเลยครับ โอ้โห ดูดิ เสร็จเลยครับผม เปิดมาก็โดนเลย ว้าว โอ้โห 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 เฮ้ย เรา เราโดนแล้วล่ะ เราโดนแล้วล่ะ โดนล็อกเป้าหมายแล้วป่ะ นี่ไง นี่ไง นี่เสร็จครับ โอเค อยู่เลือดไม่ขึ้นเลยว่ะ ปืนแตกแล้วด้วย เนี่ยเนี่ยถ้าเกิดพื้นที่โล่งๆอย่างเงี้ยผมว่าเสร็จดูนหมดอะ เออ ด่านนี้เสร็จดูนแน่ๆ Pathfinder ครับ หวังว่าเราจะรอด ล็อกครับ เฮ้ยทำไมยิงไม่ได้อะ ยิงแล้วได้เฉย แร เฮ้ยคูรีเหรอ เราจะเข้ามาแอบข้างในซะหน่อย จัดไปครับ เฮ้ยมันอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย ตาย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 โอเค โอ้ยเร็วเร็วล็อกนานจริงๆเลยเสร็จกัน เป็นท่อมครับ โอเคผมเจอตัวที่ใช้ดูแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหากัน เดี๋ยวแต่เอาตัวนี้ก่อน ไม่ต้องแล้วล่ะเพื่อเราจัดการได้ครับ โอ้ โอเค ค่อยๆไปครับ อยู่เลือด ไปครับ จัดมา ว้าวว้าวสองตัวช็อตไปครับผม ช็อตเข้าไปครับ กลับก่อนครับ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ ว้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปหาไอ้นี่ดีกว่าตัวดูนครับ โอ้โห ไปก่อนครับ โยโยโย recharge ก่อน โอ้ย เฮ้ยมันมา มีคนมาหาครับ แล้วไงโอ้โหยุบจวบอ่ะเยอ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 ะมาอีกเหรอมาอีกเหรอ โอ้โห เสร็จครับผมแหม ว้าวคือถ้าเกิดเรา warp กลับมาเราเราจะได้ฮิวเลือดจาก skill ultimate นิดนึง นิดเดียวจริงๆ <laughs> สองหนึ่ง ไปครับผมลุยกันต่อ ต้องโดนแล้วล่ะครับ เสร็จครับผม โอเค warp กลับก่อนครับ โอ้ย เกือบไป recharge ครับ เน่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 ครับไปกันเลยวู้ฮู้ speed ยุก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  เนี่ยมันช้าว่ะช้าว่ะ ปัด spider ครับ โอ้โห กลับครับผม นี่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  Phantom Phantom นะ recharge ครับเฮ้ยก็เอาเรื่องว่ะ <laughs> เร็ว โอ้โห เวอร์ป่ะเวอร์ป่ะไม่เวอร์หรอกไม่เวอร์หรอกกลับมาที่เดิมครับ สุดเกิน มา โอ้โอโอ้โอโอ้โอเฮ้ยตรงนี้โอเค ไปครับเราแอบไว้ลึกๆแอบไว้ลึกๆโอ้ย วิ่งช้าวิ่งจะเอาโดนล็อกแน่ๆเลยล็อกแน่ๆเลยโดนล็อกแน่ๆเลยอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน Pathfinder ครับ โอเคติด Last Stand ครับผมไป warp กลับครับสไตล์นี้คือ Phantom เล่นสไตล์นี้เลย เออ ไททันเหรอ ไม่น่าใช่ละ ไปครับ ว้าว ว้าว เฮ้ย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  กลับไม่ทันแล้วซวยแล้ว เอา L <laughs> โดนไททันแซฟอีกไม่โดนยกเลยครับผมเสร็จกัน มาได้ งั้นเราใช้ชลังก้าครับ ปับปับ เฮ้ย สวยแล้ว โอ้ ปึ๊บปึ๊บนี่ โดนเลย ถือเป็นโค้งมันดักอยู่วะ อืมมันดักอยู่มันดักอยู่แล้วคือ เฮ้ยเราคิวไปเยอะมากเลยนะแล้วทำไมศัตรูอยู่กันเต็มสนามเลยวะเนี่ยนำอยู่กันโด่งเลยนะ เพื่อนเราโดนขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ว้าว เฮ้ยโดนล็อกครับ โอ้ยเร็วดีวะ โอ้ ครับพี่ครับ โอเคฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับ จัดมา โอ้โหว้าวว้าวว้าว จัดไปครับผมหนึ่งครับ โอ้ยมา reload ไม่เท่ากันแล้วเกินนะ จัดไปครับ ว้าว โอ้โหเสร็จเลย กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยผมว่านะอ่ะไอ้แฟนทอมตัวนี้นะ ปืนโคตรแรงเอาจริงแต่ว่าบางจังหวะครับผมถ้าเกิดบุกเข้าไปไม่ดีอ่ะโดนลุมมาหนักๆก็ก็ร่วงเหมือนกันแต่ถือว่าปืนแรงครับผมแต่ก็อย่างว่าเนาะถ้าเกิดเป็นที่โล่งๆอ่ะคือเราวิ่งไปดุยๆๆปืนเราร้อยเมตรไงเรายิงเขาไม่ได้เขายิงเราได้เฮ้ยก็เจ็บว่ะส่วนตัวผมว่าไอ้ตัวนี้นะอาจจะต้องเล่นด่าน ที่มันมีอุปสรรคเยอะๆมีตึกเยอะๆเนาะแอบๆค่อยๆเข้าไปครับผมและนี่ดิอ่ะตะกี้ต้องเล่นแบบ แคบๆไอ้นี่คือโคตรกว้างถ้าด่านแคบๆพิสมาไม่รอดไงเฮ้ยแต่ถือว่า โคตรแรงครับผมคือผมไม่ได้เอาพิสมามาเล่นนานมากๆอ่ะ ก็คือไม่จำไม่ได้แล้วแหละว่าเฮ้ยความแรงมันขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> เฮ้ยถือว่าแรงครับผมต่างกว้างๆอย่างไอ้แคนยอนเงี้ยสบายเลย แต่ผมว่าเจ้าฟาร์มเนี่ยปืนเนี้ยมันแรงไม่พอว่ะคือเวลามันบินครับผมสองปืนก้ามปูสองอันเนี้ยผมว่ามันยังแรงไม่พอแล้วมันหมดเร็วมากๆเลย สำหรับฮาปี้ครับผมไอ้ปัญหาคือมันหมดไม่เท่ากันแต่ว่าก็ถือว่าเล่นสนุกนะเซตนี้ครับผม และชาลังก้าครับเฮ้ย คือบางจังหวะโดนแน่ๆเฮ้ยแต่ไม่ลงว่ะอาจจะเป็นบั๊กหรือว่าเป็นการแหลกอะไรหรือเปล่าศัตรูอาจจะ warp ไออาจจะแดดหนีไปนานแล้วอย่างยิงไอเฟลบนท้องฟ้าตอนมันบินอยู่อะเฮ้ย เห็นเห็นนะว่ามันโดนเต็มๆแต่เลือดไม่ลดสักกระปิดเลย แต่ผมว่าเฮ้ย ปืนเส้นนี้ผมว่าเข้าท่านะเอาจริง แต่ผมว่าน่าจะอา reload สักห้าวินาที แต่ถ้าเกิดเป็น Force Field แล้วมันทำงานเหมือน Reaper จริงเหมือนที่เขาบอกมาเฮ้ยมันเจาะ Force Field Link ก็เจาะอะไรไม่เข้าว่ะ อันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันนะเพื่อนๆโอเค เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่าเพื่อนๆชอบเซตไหนในโรงจอดนี้ครับผมหุ่นตัวไหนอ่ะปืนอันไหนเพื่อนๆชอบอันไหนมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล